ここまでできた。
อ่า次はこっちこっちですね。สอนหลานครับ ให้น้องภูมิสอนแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องสอนแล้วก็ทำอันนี้หัก
のね、青いところに
แล้วน้องภูมิก็เซ็งไปเลย <laughs> น้องภูมิก็เซ็งไปเลย
ต้องสอนความยืดการยืดหยุ่น
อืม ใช่ ต้องสอนความเป็นพี่ชาย
การเสียสละ การให้อภัย
ใช่
การ
น้องภูมิยัง
รู้จัก
น้องภูมิยังไม่ไหวอะ
ใช่
<laughs> เออ
<laughs> ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆเพราะว่าเด็กมันยังไม่มีประสบการณ์
ใช่ต้องฝึกไป ใช่ ทำหักแล้วเซ็งงอนไปเลย
สวัสดีครับทุกท่านครับ แม่ครับ
ครับ
แม่ไม่ควรกินมาการีนแล้วนะครับ นี่คือกระปุกสุดท้ายของชีวิตแม่
โอเค พูดง่ายนะ
<laughs> ทำไมไม่ลังเลเลยวะ
รู้แหละ
ไม่แต่เนยมันก็อร่อยกว่าอยู่ดีปะคือเราหนีหนีจากเนยไปหามาการีนเพราะว่ามาการีนมันง่ายกว่า
มัน spreadable มากกว่า
อ่า แต่ว่าเนยอ่ะสมัยใหม่อ่ะมันก็ spreadable
ติดในความคิดที่ว่าเนยมัน
เนยมัน fat เอาคู่เดียวหรือเอาแผ่นเดียวครับ
แผ่นเดียว
มาการีนล้วนเหรอครับ
ครับ
ฮะ
ใช่
ฮะโอ้เออพี่จอนเล่าให้ฟังอย่างวันก่อนพี่จอนไปได้โยเกิร์ตที่โปรตีนแม่งเท่ากับ carb โปรตีนมันไม่เยอะขนาดเนี้ยแต่ในโปรตีนมันเท่ากับ carb เลยเชี่ยมันเปลี่ยนโลกกูเลยนะเนี่ยฉะนั้นเช้านี้เราเลยจะกินแซนด์วิชกับโยเกิร์ต อันนี้คือของแม่
มินิมอลไหม
simple สุดๆ เหมือนแซนด์วิชในเกมอะทีนี้ก็ของเราสองแผ่น แล้วก็บีบไอ้นี่ลงไป แล้วก็ประกบกันปึ๊บ แล้วก็เปิดเสร็จแล้วก็แฮมแฮมแบบโคตรเยอะ แฮมแน่นไปป่ะวันนี้ปาปริก้าหน่อย ถ้าของแม่คือเหมือนแซนด์วิชในเกมใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนแซนด์วิชในโฆษณา เกลือนิด ketchup โว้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 ล้นเป็นโฆษณา ketchup แล้วตอนนี้ <laughs> ปั๊บ บีบ Good morning วายโอ้อร่อยเหมือนเดิมเลยนี่ออกไปยิมแล้วเข้าออฟฟิศตอนเย็นจัดไลฟ์รายการใหม่นะเว้ย โจทย์วลกสคือหนอโทรตู สุดยอด ฉันเฝ้ารอโจทย์นี้มานานมาก ฉันมีภาพแล้ว
ย่ากับ หลานไม่ไปนะฮะ สามหนุ่มฮาตะจะออกไปถ่ายคอนเทนต์ครับ
เอาแล้วมิ่งบานพามาที่ไหนแล้วมาที่เดิมบุ๊กออฟคนละสาขาไปหาอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ แต่เมื่อกี้ครับ ไปกินราเมงมาอร่อยมาก เดี๋ยวรอดูเลยรับทราบนะกำลังทำคลิปเกี่ยวกับราเมงลงรับทราบ เดี๋ยวรอดูไป อืมครับต้องซื้ออันนี้ให้ใช่ไหมผมจำได้ว่าตอนนั้นในคอมเมนต์ก็บอกกันว่าฝาเขียวสามร้อยสี่สิบเยนอันนี้เนาะไม่น่าผิดนะ มันมีแค่เท่านี้คงใช่แหละในคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันว่าใช่ไหม ห่างจากร้านต้นกล้าไม่ไกลครับ เอามาแวะอีกร้านหนึ่งร้านนี้เป็นร้านมือสองขายของมือสองเยอะแยะเลยเวลาก็ชอบเดินร้านมือสองเดินเล่นอ่ะสนุกดีเพื่อมีของอะไรแบบเด็ดๆก็ติดไม้ติดมือกลับไปดูดีกว่า
นี่ครับความเทพกูมีโยเกิร์ตหลายแบบมากอยู่ในตู้เย็นนะนะโดยปกติแล้วเนี่ยนะถ้าเป็นหวานหวานหน่อยโปรตีนจะห่างกับ carb ประมาณสี่เท่าถ้าเป็นแบบโยเกิร์ตที่ดูแบบ look กันไร้ยามากอ่ะคือดูสุขภาพดีมากอ่ะโปรตีนห้า carb ก็จะประมาณสิบแต่อันนี้เว้ย serving size คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเก้าสิบสามแคลเองแล้วมีโปรตีน สิบสองจุดห้า มี carb แค่ เก้าจุดสาม เองหนึ่งช้อนใหญ่พูนก็คือประมาณสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบฉะนั้นก็คือสามช้อนไหนๆกินแล้วกินให้เต็มสูบเลยอ่ะเฮียเต็มสูบกูเลยไปสักร้อยหกสิบตักคืนได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่มีความพอดีเลย นี่แหละคือหน้าตาหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไม่น้อยนะหนึ่งร้อยสี่สิบด้วยซ้ำเนี่ยดูดิมันดูน้อยอ่ะสำหรับพี่จอร์ดอ่ะเพราะพี่จอร์ดตัวใหญ่สมมติเป็นพี่จิ๋วอย่างเงี้ยโอ้นี่ดูเยอะนะพี่จอร์ดติดแคนเบอรี่แห้งมากเลยมึงหรือบลูเบอร์รี่ก็ได้เออใครใครอยากกินถั่วก็กินถั่วไปนะโหแค่ใส่ลงไปหน้าตาอาหารเราก็จะเอ่อ eleganto ขึ้นมาเลยมึงมันดูเพื่อสุขภาพมากเลยไม่เหมาะกูสุดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะบวกกาแฟไปอีกแก้วหนึ่งซึ่งกาแฟมันก็คือบวกแค่ oat milk กล่องหนึ่งก็จะเท่ากับมื้อเช้าพี่จอร์จเนี่ยน่าจะประมาณห้าร้อยกว่าหกร้อยอ่ะ one box ครับชื่อเท่ไหมแม่ชื่อช่วง one box ก็คือ unbox บวก one ก็คือวันละกล่อง นี่ครับ สวิตช์คีย์บอร์ดครับซึ่งจะเป็นตัวที่เราจะใช้กันในตอนต่อไปแต่กราบขออภัยเลยกูลืมชื่อมันเป็น pre-lube ที่เขา เฮ้ยเฮ้ยแม่งแน่นนะเนี่ยเดี๋ยวกดใกล้ๆให้ฟัง แน่นนะมันเป็นสวิตช์ที่ pre-lube จากโรงงานแบบได้รับความชื่นชมอย่างมากพักหลังมาเนี้ยสวิตช์ pre-lube ดีๆอ่ะมันเกิดขึ้นเยอะสำหรับเราเรามองว่าเราไม่ได้มีปัญหาการ lube แต่การ lube เนี่ยบางครั้งมันทำให้ newcomer เขาไม่อยากเข้ามาพอเขาจะเข้ามาเพื่อนเขาจะบอกว่ามึงมันต้อง lube นะ lube คืออะไรวะเปิดคลิปให้ดูนั่งทาไป สอง สาม สี่ ชั่วโมงเรารู้สึกว่ามันไม่ friendly สำหรับคนที่เขาจะเข้าวงการใหม่สวิตช์หรือว่าโรงงานต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มรู้ทันเกมแล้วมันเริ่ม pre-lube ดีๆคือเอามาไม่ต้อง lube ใช้เลยเหมือนเราไว้ใจโรงงานว่าโรงงานนั้น lube ดีพอตัวอะไรประมาณนั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองกันในเทปต่อไป stabilizer เหมือนที่เราแกะวันก่อนแต่ว่าเป็นของ โอ ดับเบิลยู Lab อันนี้ keyboard stand ลองสั่งมาเพราะว่าบอร์ดมันเริ่มเยอะครับอยากเอามาตั้งในตู้บ้างอะไรอีกวะเนี่ยสั่งอะไรเยอะวะอ๋อ brush kit พู่กันเก่าพี่จอมหัวมันจะพังแล้วอันนี้เขาทำถุงเขาน่ารักดีก็เลยสั่งมาคือสำหรับคนเรียนศิลปะมันโคตรจะธรรมดาแบบดักๆเลยอะราคามันก็ไม่ได้แบบว่า overcharge อะไรเยอะแยะขนาดนั้นอ่ะนี่ครับรูปวาดพี่จอร์จครับมันคือฉากที่กรีฟิธจะบุกตีราชาอินเดียนิคิชกะอะไรสักชื่อหนึ่งพี่จอร์จจำไม่ได้แล้วที่เป็น ผู้มัวหมองเหมือนกันแต่ไม่รู้ดีกรีตัวเองดันนึกว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่โตที่สุดพอมาเจอกรีฟิสที่บุกตีเราคนดูรู้อยู่แล้วอะว่ามันมัน is coming อะภาพแม่งตัดขึ้นไปที่ดวงจันทร์แล้วมีปีกซอสกินเข้ามาในพื้นที่ดวงจันทร์เป็นซูเวตแล้วแบบเชี่ยเท่ เท่มากเท่เหลือเกินก็เลยวาดอันนั้นซึ่งถ้าเกิดใครติดตามจักรวาลตู้อดิเรกนะครับจะรู้ว่าเด็กๆกันกูบ้าขนาดว่ากูเรียกตัวเองว่านอสเฟอร์ราตูจอร์จไปติดตามกันได้ในตอนซ้อนนะครับเรียกให้ว่าเป็น top สามในห้าตัวเลยว่าเป็น character ของชีวิตพี่จอร์จจริงๆซิมเบิงครับเซฟโอ้ยนอกจากคอส่วนแล้วขอคนด้วย อะไรอ่ะแม่แม่ทำหน้าขมุยมาก
เอาช้อนโยเกิร์ตไปคนกาแฟ
ทำไมอ่ะ
แล้วรสชาติมันไม่เสียเหรอลูก
ก็ก็ทำการ dip ไปแล้วหนึ่งทีอ่ะแล้วก็เอาช้อนขึ้นมาจากโยเกิร์ต
ดิฟ
อืม
ใช้ได้
อืม
โอเค
จริงๆมันรู้จักกันมาแต่แรกแล้วด้วยแล้วเราช้อนโยเกิร์ตเนี่ยคนนมตั้งแต่แรกอ่ะ
อ๋อเหรอ รู้จักกันแล้วด้วย
ใช่ อ๋อเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
วันเกิดน้อง วันเกิดน้องเคนอยู่ข้างนอกครับเล่นลูกโป่งน้ำอยู่ผมต้องเอาไปเล่นด้วย
なんかおしっこ一個出てる。
อืม途中が漏れてる。
破れてない？ねえ、破れてるよね、絶対。
うんうん、そう。นี่ครับลูกโป่งน้ำ
あ、じゃあ次俺が持つ。
あ、持ってって。
うん、いいよ。
重いよ。
うん、大丈夫。
เล่นกันแล้วโอ้โห โอ้เคนคุโมしてเคนคุโมเคริしてให้ให้น้องเตะบ้างให้น้องลองเตะบ้างเคนคุโมเคเตะ
あ、俺
風船うんうんอ่า
おいって、潰すな。いくぞー。ビューン。ビューン。
เมื่อกี้แม่ถามคำถามที่น่าสนใจมากจะไม่เคยฉุกใจคิดเลยเนี่ย
รู้สึกยังไงกับวันที่ไม่มีบุคคลสามคนนี้ในชีวิต อิดต้นกล้า จิ๋ว
แล้วพี่โจก็ทำหน้างงเลยเว้ย
เออว่ะ
เออว่ะเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยปะวะครั้งแรกในภาวะปกติให้เข้าใจง่ายสุดคือไม่นับแบบต้องกล้าไปทหารไม่นับแบบอะไรแบบนั้นภาวะปกติที่ทุกคนใช้ชีวิตตามรูทีนชีวิตปกติแล้วเนี่ยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ก็เรียกได้ว่าสามคนข้างกายไม่อยู่แต่แม่ยังอยู่นะ
ฉันเกี่ยว
<laughs> แต่เออใช่ว่ะพอแม่พูดมามันมี point นะมันเป็นการระบุความรู้สึกได้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะแค่รู้สึกโหวงแต่ว่าเราไม่ได้ไปนึกถึงมันว่ามันเพราะอะไรวะเออแม่พูดมามันมี point
โก้ก็ยังอยู่
เดี๋ยวโก้ก็ไปแล้ว โก้ไปอาบน้ำนะลูกคือ มันเปรี้ยวจนถึงเลเวลเค็มแล้วเลยเค็มเป็นขมแล้วอะโก้จนเลยขมไปถึงขั้นว่าจะตื่นมามันจะเป็นด้านที่มีเตียงโก้อะเตียงโก้ก็ไปถึงเลเวลเค็มแล้วอะ
ゆうくんはジュースこれ飲めるかな？子供ビール。
子供ビール。โอ้มีบี
子供ビール飲めますか？
โอ้ นี่เบียร์ครับ เบียร์สำหรับเด็ก <laughs> ต้นกล้านำเสนอสิ
มันเป็นยังไง
โคโดโมโนโนมิโมโนอย่าเตะ original blend มันคือวิตามินซีแต่ทำให้หน้าตาเหมือนเบียร์
อ๋อ เป็นเบียร์
สอนเด็กให้กินเบียร์
สอนเด็กให้กินเบียร์ มีแต่ประเทศสารขันเนี่ยแหละครับ โอ้
はい、どうぞ。値段がついて申し訳ない。
値段が。
ดูซิ
はい、焼きますよ。はい、ちょっと待ってくださいね。
ทำไมมันหวานจังอะ
น้องภูมิชิมให้ดูดิ
หวานอะ
ทีนี้ต้องกำไปก่อนต้องกำไปก่อน
เป็นไง
หวาน
หวาน
じゃあちょっととりあえず。
เงียบๆอยากยกมือขึ้นแล้วอยากขยับ
โอ้ตกใจ
แหละเหม็นมากเลย เป็นระเบิดเหม็น
เหมือนเบียร์จริงๆนะใช่ไหม
แต่มันหวาน
หวานเนาะรสชาติเป็นไง
ชิมดิ
ขอพ่อชิมหน่อยถือให้พ่อสินี่ฮะพออิสระถือเหมือนเบียร์เลยนะ เบียร์สำหรับเด็ก โอ้โหกลิ่นมันเป็นกลิ่นวิตามินซีเลยครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเลย หวานจืด
อร่อยดีนะพ่อ
ใช่ อร่อยดีอ่ะ เหมือนเหมือนกินเบียร์กับพ่อป่ะ
มันอร่อยตรงหวานอ่ะ
เมื่อกี้เซตสามครับ one push ของพี่จอร์ดอันนี้คือท่า king เลย
เล่นได้ดีที่สุดแล้วก็ชอบเล่นที่สุด
ใช่
มากกว่าไหลอีกเนี่ย
ใช่
เออ
ถึงออฟฟิศต้องขอบคุณมากๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ช่วยกันเม้นลพบุรี มันจะต้องเป็นเทปที่ดีมาก แล้วก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นแล้วว่าอาทิตย์หน้านี้น่าจะเมามันอย่างแน่นอน และน่าจะอร่อยเหาะอย่างแน่ๆ ตอนนี้กำลัง setting กันนี้อยู่ครับ รายการใหม่ เดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์เย็นนี้ก็ลองไปดูก็ได้ มันจะเป็นรายการเกี่ยวกับเอ่อมานั่งโฟ้เรื่องสิ่งที่พวกกูชอบนะ โดยเปลี่ยน topic ไปเรื่อยๆ topic ไหนเหมาะกับใครคนนั้นก็จะเข้าไม่ได้ fix ว่าเป็นพี่สองคนนี้เข้านะ จะวนๆๆๆกันไป อย่างวันนี้ที่เราจะเล่นกันก็คือเอ่อ tier ความชอบของโปเกมอนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวแรก เราจะมาร่วมกันทำ tier list เป็นรายการ tier list นะครับ ฉะนั้นก็อยากเห็น tier list หมวดหมู่อะไร อยากให้พี่พูดถึงเรื่องไหนก็เม้นลงข้างล่าง ผมก็จะค่อยๆมาจัดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับผม พี่จุ้ยกำลังครุ่นคิดว่า เอ๊ะกูเอาไงดีว่า
ไงดีว่า
ที ไอ เองน่าจะจบที่สักหมื่นเจ็ดบาทนะ รวมมูลค่าโรงแรมก็อาจจะจบสักสี่สิบ
สี่สิบห้าสิบได้นะ
ไหวไหมล่ะ
หาดใหญ่นะ
ไม่ใช่กูกำลังคิดกันว่าคือถ้ากูไป ที ไอ อ่ะกูอาจจะไม่ไปหาดใหญ่
กูไม่เข้าใจ ที ไอ ไอที่หาดใหญ่ไม่ใช่ ที ไอ
ไม่ใช่ ที ไอ คือสิงคโปร์
อ๋อ
สิงคโปร์เดือนสิบ
อ๋อ
หาดใหญ่คือปลายเดือนนี้
งบประมาณจะซ้ำซ้อน
คือใช่
ใช่ใช่
ใช่คือทีแรกอะ ที ไอ มันไม่ขายสักทีก็เลยอยากไปหาดใหญ่แต่พอ ที ไอ จะขายแล้วอะ
เห็นตั๋วก็
จะใจขึ้นเหมือนกันแต่อยากไปจริงไหมล่ะหาดใหญ่อะถ้าแปะจะไปหาดใหญ่จริงกูไปด้วยได้นะ
เอาจริงนะส่วนตัวกูเฉยๆเพราะกูไม่ได้อินอะไรกับการแข่งขัน
แต่
แฟนอยากไป
เฮ้ยชัดเจนอะ
ซึ่งไม่เป็นไรไปได้ถ้าไปไปได้
ในความหมายกูอ่ะคือถ้าเกิดว่ากูเป็น factor หนึ่งในสมการคู่มึงอ่ะถ้าถ้ากูไปพวกมึงจะพร้อมที่จะไป กูจะไปกูจะไปด้วยเพราะกูถามถามจริงกูก็อยากไปเอางี้เดี๋ยวเราคุยแยกกันระหว่างหาดใหญ่กับสิงคโปร์
แต่ว่าต้องมี pick one อย่างน้อยต้องมีหนึ่งรายการต้องไป
ถูกต้อง
ถูกต้องแค่นั้น
แต่มึงกับกูเนี่ยสิงคโปร์ยังไง
ล็อกคอเลยเหรอไปโอเคสิงคโปร์
ใช่
แล้วหาดใหญ่ไม่ไปอ่ะ
แล้วถ้าไปสิงคโปร์จุ๊บไปหาดใหญ่ไม่ได้อ่ะ คุณจะให้ผมจ่ายสองทางไม่ได้คุณจ๊อบ
เอาไงคุณจุ้ยคุณจะจับมือเลยไหม
ที่อยากไปทีไอเอ้ยเอ้ยเดียวไม่เป็นไรคุณคิดไม่เป็นไรคุณคิดดีแล้วดีแล้วคุณดีไปดีแล้วคุณทำดีแล้ว
เมื่อกี้ใจคุณมาแล้วใจคุณเขาบอกว่าให้เราเชื่อสัญชาตญาณแรกเสมอนะ
ใช่แต่ว่าก็ใจมันมาแล้วไงเพราะมันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆอ่ะ
ใช่
ปีหน้าอาจจะแต่ถ้าปีหน้าไทยแลนด์นี่ฮาเลยนะ
ไม่มีทาง กูบอกเลยไม่มีทางเออเฮ้ยแล้วพี่เฟื่องเขาไม่อยากไปสิงคโปร์
อุ้ยก่อนก่อนหน้าที่จะรู้ว่ามีที่หาดใหญ่ชวนกูไปสิงคโปร์
หรือว่าเราจะไม่ไปหาดใหญ่
อันนี้งบประมาณไม่ซ้ำซ้อน อันนี้เขาเรียกงบประมาณไม่พอเพียง ไปหาดใหญ่พอ
อ่ะเดี๋ยวคุยแยกวงหาดใหญ่วงหนึ่งแล้วก็สิงคโปร์วงหนึ่ง ไป cardio ก่อน
おめでとう。今日はみんないるからじゅうににんぶんのアイスクリーム。
ซื้อเป็นไอไอติมนะครับสิบสอง
いいよ誰でも。ケンちゃんが誕生日
ผู้หญิงเป็นลูกสาวป้านะครับ
いろんな味がいろんな味がチョコレートもあるよ。
สามีพ่อเช่นนะครับคุณนนท์เขาเรียกว่านนท์คือสั้นๆเรียกสั้น
ๆยกมือขึ้นอย่าขยับไม่งั้นจะโดนเปาะ
ๆอะไรน้องภูมิ
ยกมือขึ้นอย่าขยับไม่งั้นจะโดนป้อง
フルネームノリアス
โนริอัส
ノリアス
お誕生日
โนริยาสึชื่อสั้นๆเขาเรียกว่านนท์คุง พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ <laughs> ชื่อเหมือนแฟนพี่จอยพี่นนท์ป่ะวันนี้แค่นี้แหละ ไปแล้วใช่ไหมอุปทีป
จ้ะ
ดีใจ
มีความสุขค่ะครอบครัวได้มาพบกันย่าของอิสระนี่เป็นสิบปีอะนะ
ใช่ใช่ใช่บาซ่าอุเรชีอุเรชีเกียว
嬉しかった。どうもありがとうございました。
เก้าสิบแล้วอายุเก้าสิบ
เก้าสิบปี
เก้าสิบปีผมเก้าสิบ เก้าสิบね、きゅうじゅっさい。
あ、そうそう、それも入ってる
ตรงนี้ถึงจะได้เห็นลูก
นี่ไงโอ้มีเซอร์ไพรส์อีกอันนึงของแม่ <laughs> เป็นการแสดงความยินดีที่แม่ได้เครื่องราช
ケンシン君のプレートもついてるけどごめんね。
はい、ケンちゃん一緒にケンちゃん、あ、ケンちゃんมา
じゃあ一緒にプラティスさん一緒にせーの、 one
two three
せーの、プラティプさんどうぞ。
え
おめでとう。
แสดงความยินดีให้ครูประทีปนะครับ
ほら見て
ของน้องเคนด้วย
おばあちゃん。
のりくんのアイディアで。
อ๋อ うれしいです ให้อย่างดีเลยนะเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลย
แม่ก็จะวันเกิดแล้ว
มีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะก็เราก็ไม่คิดว่าเขาจะจัดให้
แหม
แบบนี้นะทางการนะ
บ๊ายบาย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บ๊ายบายให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ
พูดอย่างเงี้ยเหมือนสอนแม่สอนแม่ให้พูดไม่เป็นทางการบ้างทุกวันเลย